เลยวันนี้นะคะกำลังใจดีมากๆเลยนะคะโค้ชสุเจิดก็ได้กำลังใจจากทุกท่านเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ yalor ของเรานะคะเป็นแบบอย่างของผู้หญิงนะคะที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะยิ่งกว่าเพชรเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานของเรามากๆเลยนะคะ ที่สร้างแพลตฟอร์มนะคะที่ทำให้เรานะคะได้มาเจอกันนะคะได้มาเจอและก็ได้นำพาครอบครัวนะคะและคนที่เรารักนะคะไปสู่ความสำเร็จนะคะให้มาอยู่รวมตัวกันนะคะถือว่าเป็นอะไรที่ เป็นธุรกิจที่สุดยอดและมหัศจรรย์มากๆนะคะในสายตาของโค้ชสุเจินนะคะแล้วก็สามารถนะคะทำให้นะคะพี่ yalor เนี่ยนะคะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะในตำแหน่งรูบี้นะคะโดยที่พี่ yalor อยู่ที่อเมริกานะคะเรามองเห็นนะคะอะไรนะคะมันมหัศจรรย์มากๆนะคะในธุรกิจ Top Up Tourist ของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะต้องรักนะคะบริษัท Top Up Tourist นะคะ ให้มากๆนะคะแล้วก็รักท่านประธานของเรานะคะและรักสมาชิกทุกคนนะคะวันนี้นะคะที่พี่ yalor แล้วก็โค้ชวิเชียรนะคะที่ท่านประสบความสำเร็จได้นะคะท่านใช้หัวใจแห่งความรักนะคะในการส่งต่อธุรกิจนะคะวันนี้นะคะทุกคนนะคะได้เดินทางมาร่วมกันนะคะ ในห้อง ซี อี โอ ของเราน่าจะครบหนึ่งปีกว่าๆแล้วใช่ไหมคะ ในช่วงที่เราเจอวิกฤตนะคะที่เราเจอวิกฤตกันก็คือโควิดระบาดนะคะจึงทำให้เรานะคะได้มาอยู่รวมตัวกันในออนไลน์นะคะวันนี้ค่ะธุรกิจ Top Up Tourist ของเรานะคะสามารถทำได้นะคะตั้งไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะเราสามารถเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันนะคะแล้วทำให้เราเกิดความรักนะคะแล้วก็มีความเมตตานะคะซึ่งกันและกันนะคะจึงทำให้เรามีกลุ่มแบบนี้เกิดขึ้นค่ะนะคะวันนี้นะคะโค้ชสุเจินนะคะก็ดูแบบอย่างของพี่ yalor นะเป็นคุณแม่นะคะที่มีหัวใจที่เข้มแข็งมากๆแล้วก็รักพี่ yalor มากๆเลยนะคะแล้วก็รอนะคะและคิดว่าไม่นานนะคะพี่ yalor ของเราจะมาเป็น diamond นะคะมาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเป็น diamond ที่สวยที่สุดเลยนะคะที่บริษัท Top Up Tourist นะคะคุยกันนะคะกับพี่ yalor นะคะตั้งแต่วันแรกๆที่เราเจอกันนะคะว่าวันนี้นะคะมีอ่ามีหอนะคะมี Hall of Fame ของเรานะคะที่รอรูปสวยๆนะคะของพี่ yalor มาติดนะคะโอ้นึกคิดถึงภาพนั้นค่ะแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะสำหรับโค้ชสุเจินนะคะแล้วก็ โค้ชวิเชียรนะคะซึ่งเป็นผู้ให้นะคะเป็นผู้ให้ที่หัวใจเข้มแข็งมากๆเลยนะคะถึงท่านนะคะจะมีเสียงดังนะคะฟังชัดนะคะหลายๆคนอาจจะมองว่าดุนะคะแต่โค้ชสุเจินค่ะมองโค้ชวิเชียรนะคะเป็นเหมือนพระเลยนะคะเป็นเหมือนพระผู้มีเมตตานะคะอ่าแล้วก็เป็นผู้ที่มีอ่าเรียกว่านอบน้อมนะคะนอบน้อมนะคะแล้วก็ช่วยเหลือทุกๆคนแล้วก็เป็น เป็นผู้ให้ที่ไม่เคยปฏิเสธนะคะ ไม่เคยปฏิเสธความสำเร็จที่จะวิ่งเข้าหาตัวเอง นั่นหมายถึงว่านะคะ ทุกๆครั้งนะคะที่เรามีอุปสรรคและปัญหาในห้องออนไลน์หรืออะไรต่างๆค่ะ ถ้าส่งนะคะมอบหมายให้โค้ชวิเชียรท่านจะน้อมรับทันทีแล้วก็นะคะส่งต่อแล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสที่วิ่งเข้าหานี่คือแบบอย่างนะคะสำหรับสำหรับผู้ที่จะประสบความสำเร็จธุรกิจของเรานะ Top Up to Rich ค่ะ เป็นธุรกิจที่เราก๊อปปี้คนสำเร็จนะคะทุกคนวันนี้คะถ้าเรายังเดินมาแล้วเรายังไม่สำเร็จเราอย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องท้อถอยนะคะ เราได้เดินมาถึงวันนี้นั่นคือประสบการณ์ค่ะทุกคนค่ะ มันคือประสบการณ์นะคะดีๆนะคะ ถึงแม้เราจะเจอผิดหวังบ้างอะไรบ้างนะคะ มันคือประสบการณ์ที่ดี เราต้องไปเจอความผิดหวังให้ครบพันครั้ง หนึ่งหมื่นครั้งนะคะ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ที่หัวใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งของเรานะคะ ความผิดพลาดนะคะ มันคือ มันคือใยนะคะ เหล็กที่มาต่อกันนะคะ ทีละซี่ทีละเส้นนะคะ มันจะทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งเหมือนโค้ชวิเชียรแล้วก็พี่yalorนั่นเองนะคะ ต้องขอขอบคุณแล้วก็บอกได้เลยว่ารักทุกคนนะคะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่คฤหาสน์ Millionaire Club นะคะ คืนมาให้กับโค้ชวิเชียรค่ะ
ขอบคุณนะครับโค้ชสุเจนนะครับขอบคุณมากเลย upline นะครับนางฟ้าออนไลน์นะครับ มีใครเพิ่มเติมไหมครับต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ผมโค้ชธีรวัฒน์นะครับก็เป็นน้องชายของโค้ชวิเชียรนะครับก็วันนี้ก็ได้ฟัง พี่yalorนะครับมาแบ่งปันและให้กำลังใจนะครับ ตัวผมเองโชคดีที่สุดเลยนะครับก็ได้ได้พูดคุยกับ โค้ชyalorนะครับ ก็ถือว่าบ่อยไหมก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณท่านนะครับเพราะว่า ไม่มีธุรกิจอะไรนะครับที่จะช่วยเหลือญาติพี่น้องได้นะครับก็ เป็นคำที่ ที่ประทับใจผมนะครับแล้วก็ แล้วก็โค้ชyalorก็เป็นคนที่ เปิดใจนะครับเปิดใจผมได้นะครับแล้วก็ ก็ดูคลิปของโค้ชพี่ชายทีไรก็รู้สึกว่าตื้นตันใจนะครับแล้วก็ก็รู้สึกว่า ท่านสอง พี่พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้ทั้งสองคนนี้ก็เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ท่านก็มีอะไรก็แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าท่านไม่เคยหวงวิชาเลยกระทั่งพี่น้องแล้วก็คนอื่นด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ ภูมิใจนะครับภูมิใจแทนโค้ชพี่ชายนะครับที่ ได้ คู่บารมีที่ดีนะครับ แล้วก็ เป็นท่านก็ พูดง่ายๆว่าศีลเสมอกันนะครับ ก็ถึงได้มาเจอกันนะครับ ก็พวกเราก็ถือว่าเราโชคดีนะครับ อย่างที่โค้ชยาราบอก ว่าเราศีลเสมอกันเราถึงได้มาเจอกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ประทับใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากเลยนะครับ เพราะว่าเราโชคดีที่สุดเลยที่มีพี่ชายที่แสนดี แล้วก็มีที่สะใภ้ที่แสนดีนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านมากนะครับ ที่ เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็มีค่ากว่าคำสอนนะครับ ต้องขอบคุณขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านแล้วก็โค้ชพี่ชายแล้วก็โค้ชพี่ยารอนะครับ อยู่ในตำแหน่ง Crown Diamond ให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับธีรวัฒน์นะครับ ก็ นะครับ
ค่ะโค้ชวิเชียร
เชิญเลยครับ เชิญค่ะ
ค่ะ เบญจพรพลเสนาจากมหาสารคามนะคะ ก็ได้ฟังโค้ชมาเรียมแล้วก็ โค้ชวิเชียรนะคะก็เมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีนะคะ คนหนึ่งก็ Ruby เดือนที่สองใช่ไหมคะอีกคนหนึ่งก็เพิ่งขึ้น Ruby แล้วก็ขึ้นทั้งสามตำแหน่งทั้ง Sapphire แล้วก็ Jade และ Ruby ในเดือนเดียวกัน อันนี้ก็เป็นต้นแบบนะคะของความสำเร็จที่เรา มุ่งมั่น เพราะว่าเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าจะทำอย่างไรให้สำเร็จ ก็คือโค้ชวิเชียรลงช่วยทีมใช่ไหมคะลงช่วยทีมทีมก็มีรายได้ได้ขึ้นตำแหน่งด้วยกันนะคะแล้วก็เนื่องจากการวางคนก็คือวางคนที่เรารักไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ คนที่ตามตามมาทีหลังเราก็รักเหมือนกันแต่ว่าเราเอาคนที่รักที่สุดก่อนใช่ไหมคะวางแล้วก็วางคนที่รักถัดมาที่อาจจะตัดสินใจทีหลังก็เลยมาวางข้างล่างอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คะแนนก็จะส่งขึ้นมาหาคนที่เรารักที่สุดนะคะพวกเราทุกคนก็จะทำคล้ายๆกันนะคะยารอก็เป็นต้นแบบของภรรยานะคะแม้จะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนนะคะก็ส่งกำลังใจให้กันตลอดเพราะนั้น คู่สามีภรรยาที่เป็นต้นแบบนะคะสำหรับหลายๆคนหลายๆคู่นะคะบางคู่นะคะ ก็ภรรยามาสามีไม่มาอ่าบางคู่ก็สามีมาภรรยาไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่ขัดแย้งกันนะคะก็แต่ว่ากำลังใจมันจะต่างกันมากเพราะนั้นคู่นี้ก็จะเป็นคู่ต้นแบบนะคะทั้งสองคนแล้วก็ต้นแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งให้กำลังใจกันด้วยทั้งอยู่คนละประเทศนะคะอีกคนหนึ่งทำที่ประเทศไทยนะคะส่งกำลังใจมาจากอเมริกาอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอะไรที่พวกเราก็สามารถนำไปเป็นต้นแบบแล้วก็ชื่นชมกับทั้งสองคนนะคะแล้วก็ทุกทุกคนที่อยู่ในห้องนี้เหมือนกันนะคะเราก็สามารถสำเร็จได้นะคะแม้บางครั้งเราจะมาแค่คนเดียวแต่เรามีทีมที่น่ารักนะคะเข้าใจกันในทีมแล้วเราก็จะจับมือก้าวเดินไปด้วยกันนะคะขอให้ต้นแบบประสบความสำเร็จนะคะ Crown Diamond อยู่ที่ ทุกๆท่านลงมือทำช่วยกันในทีมนะคะแล้วทุกๆทีมก็ส่งกำลังใจให้กันแบบนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้ จะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนนะคะตอนนี้โรค โซเชียลของเราสามารถพูดคุยกันได้แม้จะไม่ได้ใกล้ชิดกัน จริงๆแต่ว่าเราก็สามารถเห็นหน้าเห็นตากันและขอบคุณท่านประธานท่านรองประธานเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหมคะเพราะว่าทำให้พวกเราทุกคนได้มาเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะสื่อบุญที่เราเคยทำร่วมกันมาไม่ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนๆอย่างพวกเราสวดมนต์ทุกวันนะคะทุกคนเคารพครูอาจารย์นะคะแล้วก็เคารพโค้ชของเราเคารพครูของเราเพราะนั้นพวกเราประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะขอเป็นกำลังใจอีกคนหนึ่งนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ อาจารย์เบญจพรนะครับ ก็ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบสาม นาทีตามหน้าจอของผมนะครับ ทุกท่านก็เตรียมตัวที่จะไป หนึ่งสองเจ็ด นะครับ แต่ถ้าใครยังอยู่นะครับ ก็สามารถที่พูดคุยนะครับ ให้กำลังใจกันและกันนะครับ หรือว่าเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ เปิดไมค์พูดคุยกันเลยนะครับ
ขออนุญาตครับโค้ชพี่วิเชียร
เชิญครับ
ครับผมก็กดตาครับอาวุธออมสินครับใต้สายงานโค้ชซูเจนสายรุ้งฟองลานะฮะก็วันนี้ต้องขออนุญาตนะฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณโค้ชพี่ยารอสำหรับกำลังใจเช้านี้นะฮะครับที่สละเวลาตัวเองเนาะที่ต้องนะนอนดึกๆนะเข้าใจเลยนะครับตอนที่อยู่อเมริกานะเวลามันไม่ตรงกันนะยิ่งท่านต้องตื่นแต่เช้านะแต่ด้วยหัวใจที่อยากจะแบ่งปันนะนานๆมาครั้งหนึ่งนะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆครับได้แนวคิดแล้วก็สิ่งสำคัญคือกำลังใจนะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับนะไม่ว่าเราจะมีอุปสรรคหรือ เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามานะที่มันมาเป็นบททดสอบพิสูจน์ตัวเรานะสิ่งสำ